ปรับความยาวเส้นตรงได้ดั่งใจด้วยคำสั่ง Linear ใน AutoCAD วิธีทำนะครับให้เราไปที่แถบ Parametric นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง Linear เนาะ จากนั้นให้เราคลิกที่จุดปลายนะครับที่เราต้องการบอกขนาดของเส้นนั้น เราคลิกพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กำหนดขนาดความยาวลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสามเส้นนะครับ ข้อดีก็คือวิธีนี้นะครับเมื่อมีการแก้ไขนะครับมันก็จะสามารถปรับไปตามค่าที่เราต้องการได้เลยเช่นผมจะปรับให้เหลือขนาดสามสิบนะครับเส้นตรงที่เรากำหนดไว้ตอนแรกจากห้าสิบก็จะกลายเป็นสามสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับมีพารามิเตอร์กำหนดไว้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องมานั่งปรับขนาดเองอะไรเองนะครับถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับก็อาจจะเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับอาจจะทำให้งานของทุกท่านนะครับ สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซอฟต์แวร์ที่ราคาดีที่สุดสำหรับสั่งซื้อบนเว็บไซต์เท่านั้น ซื้อกับเรามั่นใจได้เลยว่าราคาถูกและคุ้มที่สุด สามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด หก เดือน โดยไม่มีค่าธรรมเนียม